5 ร้านก๋วยเตี๋ยวแนะนำอำเภอเมืองราชบุรีจะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลย ร้านแนะนำร้านที่ 1 ร้านกันเอง 2 อยู่ที่ถนนคทาธรตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ ร้านนี้เขาทำลูกชิ้นเองนะคะ สามารถซื้อลูกชิ้นอย่างเดียวกลับบ้านได้ด้วยนะ และนี่คือเส้นเล็กแห้ง และนี่คือเส้นเล็กต้มยำ ร้านแนะนำร้านที่ 2 นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาตรงข้ามกับฮอนด้าวัวกระทิงค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำเกี๊ยวปลาเส้นปลาเองนะคะ แป้งน้อยเนื้อปลาเยอะค่ะ ไปชมกัน เมนูแนะนำเป็นเย็นตาโฟค่ะ
น้ำซุปแบบไม่ต้องปรุงนะ มันจะเปรี้ยวๆหวานๆแล้วเนาะ อันนี้คือเส้นเล็กแห้งนะคะ เขามีน้ำจิ้มให้ด้วย แล้วก็ตัววัตถุดิบของเขานะ เหมือนแป้งเขาจะน้อยนะ กินแล้วมันอร่อยอะ เล็กแห้งอร่อยมาก ไม่ต้องปรุง ไหนลองชิมน้ำจิ้มสิ เป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด เอาไว้จิ้มกับลูกชิ้นแฮกึ๋นอะไรแบบนี้
อืม
ประทับใจนะคะร้านนี้ อร่อยมาก มีโอเลี้ยงด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีเก๊กฮวย ชาดำเย็น กระเจี๊ยบ บ้านเป็นร้อยปีแล้วนะคะ อร่อยมาก
คำนวณ ว่า ทำเองเลยเหรอ ค่ะที่บ้านทำเองจะทำได้แค่3อย่างนะเนี่ย3อย่างที่โชว์เนี่ย
เขาทำเองนะคะ แป้งน้อย เนื้อปลาเยอะ พี่เขาใช้เต้าหู้ยี้ทำเย็นตาโฟนะจ๊ะ เขาให้ขวดมาด้วย เส้นปลาที่พี่เขาทำเองนะ ทำสดวันต่อวันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ สุดยอด จิ้มนะคะ อันนี้พี่เขาทำเองนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มจะเป็นแบบเต้าเจี้ยว แล้วก็มีความเปรี้ยว
ใครชอบก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเนื้อปลาก็ลองไปทานกันดูนะคะ ร้านแนะนำร้านที่ 3 ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ณา จังหวัดราชบุรี อยู่ที่ถนนสมบูรณ์กุล ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ยังมีเกี๊ยวทอด มีลูกชิ้นปิ้ง และก็อาหารอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ชามละนี้19 บาทนะคะ แล้วก็นี้40 บาท
ไม่ได้
อร่อยนะคะ
ร้านแนะนำร้านที่ 4 นะคะ คือก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรราชบุรีค่ะ อยู่ที่ถนนเจดีย์หัก ตำบลหลุมดิน อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นี่เมนูเยอะมากนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์ของร้านก็คือการที่มีโอ่งนะคะ มาเป็นทั้งโต๊ะ แล้วก็เป็นเครื่องปรุงด้วยนะคะ รอบนี้เราสั่งเป็นเส้นเล็กหมูตุ๋นนะคะ เนื้อนุ่มๆแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีเมนูอื่นพวกหมูกรอบเป็ดนะคะ แล้วก็นอกจากอาหารคาวก็มีอาหารหวานเป็นไอติมด้วยนะคะ ใครสนใจก็แวะไปค่ะ ร้านแนะนำร้านที่ 5 ค่ะ คือบะหมี่ก๋ำเช้งนะคะ มีสาขาเดียวข้างสถานีตำรวจราชบุรีค่ะ ร้านนี้เปิดมานานกว่า 80 ปีค่ะ แล้วก็เขาทำเส้นบะหมี่และก็แผ่นเกี๊ยวเองด้วยนะคะ
อันนี้คือหมูแดงโบราณ แล้วก็อันนี้คือหมูแบบหวานนะคะ อันนี้หมูแดงโบราณ
ใครสนใจร้านไหนก็แวะกันไปทานได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย